ใหม่ซอสหอยเชลล์ตรามังกรสมบูรณ์สูตรลับจากห้องเครื่องวังมังกรเนรมิตรสชาติอาหารที่เหนือกว่า
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ลุยชนข่าวช่วงหนึ่งกับผมพุทธาภิวัน
ดิฉันจิตดีสีดีค่ะ
แน่นอนครับคุณผู้ชมครับวันนี้บอกเลยว่าตั้งแต่นาทีนี้เป็นต้นไปหลังจากนี้สามชั่วโมงเต็มนะครับไม่มีเรื่องอื่นใดๆทั้งสิ้นเพราะถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดและขอให้ดูจากช่องแปดท่านจะดูช่องอื่นเราก็ไม่ว่ากันแต่ถ้าดูจากช่องแปดวันนี้หลักฐานใหม่ทั้งหมดที่จะถูกเปิดขึ้นมาไม่ต้องเกริ่นอะไรให้เยินเยอะขึ้นฉากหลังเดี๋ยวนี้เลยฮะเพราะกำลังจะบอกว่าวันนี้การจับกุมตัวนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มอย่างที่คุณผู้ชมเองคงได้รับทราบแล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ ต้องใช้คำว่าวันนี้เขาก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่เพราะศาลยังไม่ตัดสินแต่คืนนี้ทนายตั้มแบบลึกที่สุดหลักฐานทั้งหมดจากกลางที่นี่ถ้าคุณประกันตัวได้คุณจะต้องขอบคุณผมว่าผมอุตส่าห์เอาหลักฐานมาให้ดูแบบไม่มีอคติและนี่ฮะคนปฏิบัติธรรมหิ้วกระเป๋าใบขนาดนี้และผ้าห่มตำรวจบอกไม่ใช่ คุณกำลังจะหนีตั้มเดี๋ยวมาฮะ
สัมผัสความหอมจากดอกไม้สี่ชนิด หอมสดชื่นสี่เท่า ใหม่ดาวนี่มี Essential Oil สกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หอม สดชื่น ยาวนาน ดาวนี่
ไม่ได้ออกแดดผิวก็ยังคล้ำเสีย Nivea Extra Bright มีวิตามินซี สี่สิบ เท่า และ peptide complex ช่วยเสริมปราการผิวให้ดูแข็งแรง อัพผิวดู glow ใส Nivea Extra Bright Skin is for radiance Nivea is for skin
แค่ผมสวยเปล่งประกายก็ shine ได้ไม่ง้อเพชร ใหม่ Sunsilk Diamond Shine ด้วยเคราติน ช่วยบำรุงให้ผมเงางามกว่า ห้า เท่าทันที ผมสวยเปล่งประกายเหมือนเพชร Sunsilk Diamond Shine
แอฟเต็มที่กับทุกเรื่อง แอฟเลือกใส่ใจตัวเองทุกวัน ด้วยแบรนด์รังนกแท้ที่มีนานะและซิงค์ ใช้ชีวิตให้มีความสุขในทุกวัน ดื่มแบรนด์รังนกแท้
ฉันเลือกผลิตภัณฑ์อย่างดีเพื่อปกป้องครอบครัว ใหม่ซันไลเนเจอร์แคร์สูตรอนามัยพร้อมส่วนผสม food grade และเทคโนโลยีแลมโนคลีน ช่วยขจัดคราบมันได้ดียิ่งขึ้น สะอาดมีอนามัยรักที่สุด แต่รักลูกมากกว่าจ้า ใหม่ซันไลเนเจอร์แคร์
รังแครังแกฉัน ถ้าไม่ได้สิ่งที่ใช่ ดราม่ามาชัวร์ เลือกแชมพูที่ใช่ เคลียร์ไอซ์คูเมนทอลใหม่ซูเปอร์วิตามินสิบเท่า ช่วยปกป้องจากรังแค มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เคลียร์ทุกดราม่าปัญหารังแค
ทุกเป้าหมายที่ต้องการ
ถ้ามีเครื่องซักผ้าคงดีเนาะ
ไปถึงได้ไว ถ้าเรามีใจที่สู้ เหมือนกระทิง เป้าหมายถึงไว พลังใจไม่มีท้อ กระทิงแดง
อุ๊ย ผิวคล้ำหมอง โดนอะไรมาเนี่ย
ไม่โดน ที่หมองเพราะยังไม่โดน
ใหม่ซิตรา เอ เอช เอ สกัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมสารสกัดไข่มุกคอลลาเจน บอกลาผิวหมอง boost ผิวดูใส พร้อมช่วยกันแดด
ผิวดูใสฉ่ำต้องโดน
ใหม่ซิตรา ปัญหาผมขาดร่วง ลืมไปได้เลย จัดการด้วย Dove Micellar Vitamin Booster boost ด้วยวิตามินสุดเข้มข้นผสานใน micellar ช่วยบำรุงตั้งแต่โคนจรดปลาย ช่วยให้ผมขาดร่วงน้อยลง สิบสอง เท่า ปลายไม่เปราะขาด Dove Micellar Anti Hair Fall
พี่พี่งานเย็นนี้มีเสื้อทีมด้วยนะ แต่เสื้อเหม็นอับก็ใส่สิ
งั้นลองนี่ Omo Plus Fresh Bouquet ใหม่ พร้อม Dual Boost ช่วยลดกลิ่นอับ หอมนาน สี่ สัปดาห์สะอาดมั่น หอมปัง ทั้งทีม Omo Plus ใหม่
ปวดหัวไม่เลือกเวลา แต่ถ้าปวดหัวเป็นไข้ เลือกซาร่า ซาร่า ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้ พาราเซตามอล ห้าร้อย มิลลิกรัม ปวดหัวเป็นไข้ เลือกซาร่า ซาร่า
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
แค่ผมสวยเปล่งประกายก็ใช้ได้ไม่ง้อเพชร ใหม่ Sunsilk Diamond Shine ด้วยเคราติน ช่วยบำรุงให้ผมเงางามกว่า ห้า เท่าทันที ผมสวยเปล่งประกายเหมือนเพชร Sunsilk Diamond Shine
การเสียวฟันคือจะรู้สึกเสียวแปลบๆจี๊ดๆหลังจากที่ทานร้อนเย็นหวาน หากไม่รีบดูแลการเสียวฟันอาจรุนแรงขึ้นค่ะ ดิฉันแนะนำ Sensodyne Multi Care ค่ะ พิสูจน์แล้วนะคะ
รังแคเหรอ ไม่เคยกลัว เพราะผมใช้แชมพูยอดขายอันดับหนึ่งสำหรับหนังศีรษะผู้ชาย ใหม่ Clear Men ด้วย Power Factor พลังช่วยขจัดรังแค มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วยสยบรังแค จะเป็นที่หนึ่ง Clear Men
อยากออกไปใช้ชีวิต แต่ติดที่ผิวหมองคล้ำแห้งกร้าน ไม่ต้องกังวลแล้ว ใหม่เวอร์สลีผสานพลังกลูตาโกพร้อม เจ็ดสิบ เท่าโปรเซรามายเสริมประกันผิวดูแข็งแรง ผิวดู glow ใสกระจายแสงใน เจ็ด วัน พร้อมไปต่อ ใหม่เวอร์สลีน
เพิ่งล้างรถเสร็จแต่กลิ่นยังแรงอยู่ ให้ล้างรถทุกวันไม่ไหวหรอก
ติดแอมบิเพอร์เติมความสดชื่น
เอาอยู่ทุกกลิ่น สดชื่นทั้งวัน ไม่ต้องรอให้ถึงเวลาล้างรถ
แอมบิเพอร์คาคลิกมาพร้อมแรงบันดาลใจจากน้ำหอมดาวนี่
ปัญหาผมขาดร่วง ลืมไปได้เลย จัดการด้วย Dove Micellar Vitamin Booster boost ด้วยวิตามินสุดเข้มข้นผสานใน micellar ช่วยบำรุงตั้งแต่โคนจรดปลาย ช่วยให้ผมขาดร่วงน้อยลง สิบสอง เท่า ปลายไม่เปราะขาด Dove Micellar Anti Hair Fall
กลับเข้ามาครับคุณผู้ชมครับการควบคุมตัวนายสิทธาเบี้ยบังเกิดแล้วก็ภรรยาในครั้งนี้แน่นอนที่สุดคุณผู้ชมครับเส้นทางอีกหนึ่งร้อยสามสิบห้ากิโลกำลังจะมุ่งสู่กัมพูชาจึงมีคำ